ผีสาวฟันดำ โอฮาคุโระเบสึตริ โอฮาคุโระเบสึตริ เป็นผีเจ้าสาวสวมใส่ชุดกิโมโนสำหรับเจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงาน มักจะแต่งหน้าขาวจัด ทาฟันสีดำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นธรรมเนียมสำหรับว่าที่เจ้าสาวในญี่ปุ่นสมัยโบราณ มีเรื่องเล่าขานกันว่า หญิงสาวคนหนึ่งแต่งตัวเตรียมจะเป็นเจ้าสาว กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรัก แต่เจ้าบ่าวกลับหนีหายไปในวันแต่งงาน เนื่องจากพิธีแต่งงานนี้เกิดจากการคลุมถุงชน แม้ฝ่ายเจ้าสาวจะรักเจ้าบ่าว แต่เจ้าบ่าวก็ไม่ได้รักเธอเลย เพราะว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว เมื่อเจ้าสาวรู้เรื่องที่เกิดขึ้น เธอก็สาปแช่งเจ้าบ่าว ก่อนจะใช้มีดปาดคอฆ่าตัวตายเพราะความแค้น และในวันถัดมา ชาวบ้านก็พบว่าเจ้าบ่าวกับคนรักเสียชีวิตอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอยบาดแผลใดๆบนร่างของทั้งคู่ ราวกับว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจวาย ซึ่งหลายคนก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะคำสาปแช่งของว่าที่เจ้าสาว หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุสยองขึ้น มีผีเจ้าสาวฟันดำปรากฏตัวในหมู่บ้านบ่อยๆ โดยที่เหยื่อส่วนใหญ่ก็คือชายหนุ่มที่อยู่ในวัยแต่งงาน พวกเขาเล่าว่าเจอหญิงสาวแต่งตัวเหมือนเจ้าสาวที่กำลังจะเข้าพิธี ยืนอยู่ลำพังใกล้วัดหรือศาลเจ้าตอนกลางคืน เมื่อถามอย่างสงสัยและเป็นห่วงว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียว เธอก็จะหันหน้าที่ขาวซีด ไม่มีคิ้ว ไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงปากที่เหยียดยิ้ม เผยให้เห็นฟันสีดำออกมา ทำให้ชายหนุ่มที่พบเจอกรีดร้อง และวิ่งหนีด้วยความกลัว บางรายก็ตกใจจนช็อกตายในทันที อีกเวอร์ชั่นหนึ่งได้บอกว่า ผีเจ้าสาวฟันดำมาจากหญิงสาวที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน แต่ทว่าในงานแต่งงานนั่นเอง คนที่แอบหลงรักเจ้าสาวก็บุกเข้ามา เอามีดแทงเจ้าสาวและเจ้าบ่าว เจ้าสาวโดนแทงล้มลงไปกองกับพื้น เธอขอให้เจ้าบ่าวช่วยพาเธอหนี แต่เจ้าบ่าวที่รักตัวกลัวตายกลับทิ้งเธอไว้อย่างนั้น และหนีเอาตัวรอด ทำให้เจ้าสาวตายไปด้วยความแค้นที่มีต่อฆาตกรและเจ้าบ่าว ความแค้นของเธอนั่นเองทำให้เธอกลายเป็นผีเฮี้ยน และกลับมาหลอกหลอนผู้ชายทุกคน ถึงแม้จะเป็นวิญญาณเฮี้ยน ก็ไม่เคยมีรายงานว่าผีเจ้าสาวฟันดำฆ่าคนหรือทำร้ายใครแต่อย่างใด นอกจากทำให้ตกใจกลัว และการเอาตัวรอดหากพบผีเจ้าสาวฟันดำก็คือ ให้บอกเธอไปว่าจะไปขอเธอแต่งงาน หรือไปรับเธอพรุ่งนี้ แล้วเธอก็จะเลือนหายไป แต่ก็ต้องระวัง เพราะมีข่าวลือว่า หากเธอเจอหนุ่มที่หล่อมากๆ อาจจะติดใจไม่ยอมหายไปง่ายๆก็เป็นไปได้ ประวัติ ฟุทาคุชิอนนะ ผีสาวสองปาก ฟุทาคุชิอนนะ หรือผีสาวสองปาก เป็นผีที่มีสองปาก โดยปากหนึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าเหมือนคนทั่วไป และอีกปากจะอยู่ทางด้านหลัง ซ่อนอยู่ในเส้นผม ทำให้มองไม่ออกในยามปกติ แต่เมื่อตกกลางคืน หรือยามที่มันหิว กะโหลกศีรษะด้านหลังก็จะค่อยๆแยกออกมา เผยให้เห็นสิ่งที่เหมือนปาก มีฟันและลิ้น จากนั้นเจ้าปากสองนี้ก็จะใช้เส้นผมยาวๆเหมือนหนวดปลาหมึก คว้าเอาอาหารที่มันสามารถหาได้ เข้าปากกินอย่างไม่รู้จักอิ่ม ดูน่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง นอกจากอาหารแล้ว บางครั้งมันก็กินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กแบบสดๆด้วย เช่นหนู นก และกระรอก ผีสาวสองปากมีรูปลักษณ์ไม่ต่างอะไรกับหญิงสาวทั่วไป แต่มีข้อสังเกตคือ หญิงสาวคนไหนที่ทานอาหารน้อยๆ แต่น้ำหนักไม่ลด หรือบางครั้งก็น้ำหนักขึ้นแทน ก็จะถูกสงสัยว่าโดนผีสาวสองปากเข้าสิง และคนที่ถูกสิงก็ไม่สามารถขัดขืน หรือต่อสู้กับความอยากอาหารได้ หากปากที่สองไม่ได้รับอาหาร พวกมันจะทำให้เจ้าของร่างเจ็บปวดเจียนตาย หรืออาจกินอาหารมากกว่าเดิมเป็นสองเท่า ตำนานเล่าว่า ในสมัยโบราณ มีหญิงสาวผู้หนึ่งแต่งงานใหม่ เธอรังเกียจลูกเลี้ยงของสามี จึงปล่อยให้ลูกเลี้ยงหิวโหยจนอดตาย หลังจากที่ลูกเลี้ยงตายไปได้ เก้าสิบเก้า วัน หญิงสาวก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง และพบว่าหลังศีรษะของเธอเป็นแผลแยกออกมา ในแผลนั้นมีฟันและลิ้น เป็นเหมือนปากอันใหม่ ทุกๆคืน มันจะกรีดร้องด้วยน้ำเสียงทรมาน อ้อนวอนขออาหาร และใช้เส้นผมยาวๆแทนมือ หยิบอาหารเข้าปากไม่ยอมหยุดนิ่ง จนกระทั่งแม่เลี้ยงท้องแตกตาย ผู้คนเชื่อว่านี่เป็นวิญญาณแค้นของลูกเลี้ยงที่ตายอย่างทรมานนั่นเอง แต่บางเวอร์ชั่นก็บอกว่า ผีสาวสองปากเกิดจากหญิงสาวที่ตระหนี่ ขี้เหนียว ถูกขวานของสามีผ่าเข้าหลังศีรษะโดยไม่ได้ตั้งใจ แผลจากขวานนั้นนานวันเข้าก็ยิ่งเหมือนกับปาก แล้ววันหนึ่ง ปากนั้นก็ใช้เส้นผมคว้าเอาอาหารเข้าปาก ทำให้ชาวบ้านลือว่าเธอกลายเป็นผีสาวสองปากไปแล้ว เพราะความปรารถนาในอาหารที่รุนแรงก่อนตาย อะกะนะเมะ ผีปอบญี่ปุ่น กินของเสียในห้องน้ำ ชื่อของอะกะนะเมะอาจจะมีที่มาจากลักษณะตัวของมันที่ค่อนข้างเล็ก ซึ่งคำว่าอากะในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าขี้ไคลหรือสิ่งสกปรก และนาเมรุเป็นคำกริยาที่แปลว่าเลีย ซึ่งถ้ารวมกันก็จะแปลว่าเลียขี้ไคลหรือสิ่งสกปรก และคำว่าอาคะที่แปลว่าสิ่งสกปรกยังมีความหมายพ้องกับคำว่าสีแดง จึงมักจะได้ยินคำบรรยายว่า อะคานาเมะมีผิวสีแดงก่ำ มันถือเป็นกอบลินประเภทหนึ่ง มันมีขนาดตัวค่อนข้างเล็ก เทียบเท่ากับเด็กผู้ชายธรรมดา แต่มีขาข้างเดียว และขาข้างเดียวนั้นก็มีเล็บเท้ายาวแหลมคมเพียงเล็บเดียว ผมเผ้ายุ่งเหยิง ร่างกายเปลือยเปล่า ผิวหนังมันเยิ้ม เคลือบไปด้วยน้ำมัน หรือสิ่งสกปรก ส่วนดวงตานั้นก็มีทั้งที่บอกว่ามีตาเดียว และมีตาสองข้าง แต่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของมัน ก็คือมันมีลิ้นที่ยืดยาวได้ไกลหลายเมตร โดยมันจะใช้ลิ้นนี้เลียเมือก รา ขยะ เส้นผม และของเสียของมนุษย์ หรือสิ่งสกปรกอื่นๆ ที่เหลืออยู่ในห้องน้ำ ยิ่งห้องน้ำสกปรกมากเท่าไหร่ อะคานาเมะก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น อะคานาเมะเป็นปีศาจที่มักปรากฏตัวเฉพาะในห้องน้ำเก่าๆ หรือสกปรกมากเท่านั้น มันจะแอบเข้าไปในบ้านตอนกลางคืน และแลบลิ้นยาวๆ เลียสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับอ่างอาบน้ำ หรือตามซอกมุมที่ทำความสะอาดไม่ทั่ว มันมักจะออกมาเลียห้องน้ำตอนที่ผู้คนหลับหมดแล้ว ถ้ามีใครเข้าไปใกล้ ก็จะหนีหายอย่างรวดเร็ว จึงไม่ง่ายนักที่จะพบปีศาจประเภทนี้ คนโบราณจึงเชื่อว่าอะคานาเมะเป็นปีศาจที่เกิดจากสิ่งสกปรกโสโครกในห้องน้ำที่คนล้างออกไม่หมด เมื่อสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะบังเกิดเป็นวิญญาณที่มีรูปร่างขึ้นมา แม้ว่าอะคานาเมะจะเป็นปีศาจที่รักสงบและไม่ทำร้ายผู้คน แต่ตัวมันเองคือสิ่งที่เป็นอันตราย เพราะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคต่างๆ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับอะคานาเมะจะป่วยง่ายหรืออาจป่วยเรื้อรัง หากไม่อยากให้อะคานาเมะมาสิงสู่อยู่ในห้องน้ำที่บ้าน ก็จะต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดหมดจดอยู่เสมอ และชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วย เมื่อห้องน้ำในบ้านนั้นไม่สกปรกแล้ว อะคานาเมะก็จะเปลี่ยนไปสิงอยู่ที่บ้านอื่นแทน นุกเกคุบิ ผีคอขาด กระสือ ศีรษะลอยได้ นุกเกคุบิ เป็นผีที่ดูเหมือนมนุษย์ธรรมดาในตอนกลางวัน ทว่าในยามกลางคืน พวกมันจะถอดหัวออกจากคอ และบินไปในอากาศเพื่อหาเหยื่อ เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกับตำนานกระสือบ้านเราเลยก็ว่าได้ บางตำนานก็บอกว่านุเกคุบิสามารถถอดหัวออกจากคอได้อย่างสมบูรณ์ แต่บางตำนานก็บอกว่าเมื่อถอดหัวออกจากคอแล้ว จะเห็นเหมือนมีเชือกบางๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างหัวและคอ เพียงแต่มนุษย์ธรรมดาจะมองไม่เห็น นุเกคุบิสามารถออกหาเหยื่อได้ไกลหลายกิโลเมตร แต่ก็จะไม่ไปไกลเกินกว่าความจำเป็น เพราะพวกมันจะต้องรีบบินกลับมาเข้าร่างก่อนพระอาทิตย์ขึ้น พวกมันชอบกินเลือดสดๆ เหมือนแวมไพร์ และก็ชอบกินเนื้อสดๆด้วย พวกมันจะโจมตีโดยการกรีดร้องเสียงดังให้เหยื่อตกใจจนเป็นลม แล้วค่อยเข้าไปกระชากเนื้อให้หลุดด้วยเขี้ยวที่คมเป็นพิเศษ จากนั้นมันก็จะดูดเลือดเหยื่อจนแห้งก่อนที่จะกินซากศพที่เหลือ ว่ากันว่านุเกคุบิเกิดจากคำสาปที่ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูก และถ่ายทอดกันเฉพาะในเพศหญิงเท่านั้น ส่วนใหญ่ผู้ที่จะแสดงอาการว่าเป็นนุเกคุบิมักเป็นหญิงสาวที่โตเต็มวัย คนโบราณมองว่านุเกคุบินั้นเกิดจากการทำกรรมหนัก ทำให้หญิงสาวที่กลายเป็นนุเกคุบิต้องทุกข์ทรมาน บางก็ถูกขายให้กับคณะละครสัตว์ หรือบังคับให้ฆ่าตัวตาย เพื่อไม่ให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ก็มีบางรายที่ฆ่าตัวตายเสียเอง เพราะทนไม่ได้กับการกลายเป็นนุเกคุบิ ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดในสายตาคนรอบข้าง หากต้องการรู้ว่าใครเป็นนุเกคุบิ ให้มองที่บริเวณต้นคอ เพราะต้นคอของนุเกคุบิจะมีรอยขีดยาวๆ สองสาม รอยเหมือนปาน ซึ่งเกิดจากการหมุนถอดหัวออกจากคอบ่อยๆ หรือการที่คอไม่สามารถผสานเข้ากับร่างได้อย่างสมบูรณ์ เหมือนแต่ก่อนนั่นเอง เมื่อเป็นนุเกคุบิแล้ว ก็จะไม่มีวันรักษาได้ ทำได้เพียงกำจัดทิ้งเท่านั้น จุดอ่อนของนุเกคุบิคือแสงอาทิตย์ หากจับได้ว่าหญิงคนใดเป็นนุเกคุบิ ให้นำร่างนุเกคุบิที่ถอดหัวแล้วไปไว้ที่อื่น เมื่อมันบินกลับมาหลังจากที่ล่าเหยื่อ และหาร่างไม่เจอ จะไม่สามารถกลับเข้าร่างได้เลย เมื่อหัวของนุเกคุบิโดนแสงอาทิตย์ ก็จะถูกแผดเผาจนตาย กรู ผีดิบกินซากศพแห่งบรรพกาล กรู เป็นผีดิบในเรื่องเล่าของชาวอาหรับ มันเป็นปีศาจประเภทหนึ่ง ซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล อาศัยอยู่ในสุสานและพื้นที่รกร้าง ซึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดอาศัยอยู่เลย จัดอยู่ในหมวดเดียวกับพวกผีดิบหรือผีปอบ พวกมันมีรูปร่างลักษณะคล้ายมนุษย์ ร่างกายผอมแห้ง ศีรษะล้าน ผิวหนังบางส่วนเน่าเปื่อยและโปร่งใส จนสามารถมองเห็นเส้นเลือดผ่านผิวหนังได้ชัดเจน ดวงตาเรือนแสง สีแดงราวกับถ่านร้อนๆ มีฟันที่แหลมคม และเล็บยาวเหมือนกรงเล็บ อาหารของมันคือซากศพ และเลือดเนื้อของมนุษย์ที่ยังเป็นๆ ผู้คนเชื่อว่า กูเป็นปีศาจที่ไม่เหมือนกับปีศาจอื่นๆ ตรงที่พวกมันมีจิตใจและรู้จักเหตุผล แต่ถ้าหากไม่ได้กินมนุษย์เป็นเวลานานๆเข้า พวกมันจะเริ่มตกต่ำและสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป แม้ภายหลังจะได้กินเนื้อมนุษย์ ก็ไม่สามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้อีก เรียกได้ว่ากูนั้นมีลักษณะกึ่งสัตว์กึ่งมนุษย์ และมีสติปัญญาเท่ากับเด็ก ที่มาของกูนั้นแตกต่างกันไปตามแต่ละตำนาน แต่ที่พบเห็นบ่อยที่สุดสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทคือ กูที่เกิดจากปีศาจ กูที่เกิดจากมนุษย์ที่ผสมข้ามสายพันธุ์กับปีศาจ และกูที่เกิดจากมนุษย์ที่ต้องคำสาป ซึ่งกูแต่ละประเภทก็จะมีสติปัญญาและความสามารถแตกต่างกัน แต่โดยทั่วไป กูสามารถมุดลงไปในพื้นทะเลทรายได้ สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ตามต้องการ โดยเฉพาะการแปลงร่างเป็นไฮยีน่า และสามารถแปลงร่างเป็นเหยื่อที่พวกมันกินลงไปได้อีกต่างหาก กรงเล็บและฟันของกู มีพิษทำให้เหยื่อที่ถูกข่วนหรือถูกกัดเป็นอัมพาต หรือทำให้เกิดโรคร้ายแรง และอาการนั้นจะทรุดลงอย่างรวดเร็วภายในหนึ่งคืน เชื่อว่าใครก็ตามที่ถูกกูกัด จะตายภายในหนึ่งวัน และเมื่อถึงเที่ยงคืนของวันนั้น ผู้ตายก็จะกลายเป็นกูตัวใหม่ เว้นแต่จะได้รับพรจากนักบวช จึงจะสามารถรอดพ้นจากคำสาปได้ แต่หากใครก็ตามที่กลายเป็นกูแล้ว ก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนเดิม ในระหว่างที่ศพยังไม่ได้ตื่นขึ้นมาเป็นกู ให้รีบนำศพนั้นไปเผาทิ้งให้เหลือแต่ขี้เถ้าซะ